สวัสดีครับ วันนี้พี่กบมี โปรเจกต์นะครับเขาเรียกโปรเจกต์อะไรใช่ไหม โปรเจกต์เสียตังค์ ดีไม่ว่าดีอยู่ดีว่าดีใช่ไหมเรื่องเสียตังค์นะครับ มาดูพี่กบจะเสียตังค์อะไร พี่กบจะเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะครับ ถามว่ารองเท้านี่มันดีอยู่แล้วไหมมันดีนะครับแต่พี่กบ อยากจะเปลี่ยนให้ มันดูแย่กว่านี้เอ้ยมันดูดีกว่านี้นะครับ คือพี่กบจะไปเปลี่ยนเป็นยางมัดเพื่อน จะเปลี่ยนเป็นยางมัดนะครับแต่ยังไม่บอกว่าแบรนด์อะไรนะแต่ไม่ใช่แบรนด์แพงนะครับ วันนี้นัดกับน้องร้านดังร้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นน้องที่รู้จัก ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าพี่กบจะเปลี่ยนยางลายอะไรนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ เน้นประหยัดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้มารับเสี่ยแหลมที่นี่ บิ๊กซีนะครับ เสี่ยแหลมเขาเป็น เจ้าของร้านดังอยู่ในนี้นะครับ รับเสี่ยแหลมไปเพื่อจะไปหลอกล่อให้มันเสียตังค์ด้วยไปเพื่อนๆไปกันครับไป ครับผมเรียบร้อยนะครับพี่กบมาถึงร้านหมูหวานเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ หมูหวานช็อปนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่พี่กบแนะนำนะครับ สินค้าพร้อมสำหรับใครที่ชอบออฟโรดนะครับเซ็ตช่วงล่างเปลี่ยนยางยกสูงอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่นี่มีเพียบ เจ้าของใจถึงนะครับหมูหวานตอนนี้ ฟอร์จูเนอร์ของพี่ ถึงเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ยางเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเซียนนะครับหาเรื่องนะครับหาเรื่องอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องเสียตังค์เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับแล้วไปคุยกับหมูหวานด้วยนะครับ พี่ต้อมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ต้อมหมูหวานครับใครๆก็รู้จักนะครับออฟโรดมาหาเราใช่ไหม
ครับ ครับผม
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
มีครับ
จะเอาอะไรมีหมด
ทุกอย่างครับ
ช่วงล่าง
ช่างตอนนี้ก็
บนก็ได้
ได้ครับได้หมดครับ
<laughs> เฮ้ยพี่มาทำอะไรเนี่ยน้องพี่เขามาทำอะไรคันนี้มาทำอะไร
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางครับ
เปลี่ยนล้อเป็นยาง
ครับ
เขาเป็นไงเขาเสี้ยนหรือไงหรือเขายาก
เขาคันครับ
เขา
คันครับ
นี่ครับมาให้หมูหวานจัดยางให้ท่านพี่กบเกริ่นหัวคลิปทีแรกนะครับ กลับยางที่งบประหยัดใช่ไหมหมูหวาน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
ครับ
จัดตัวอะไรใส่พี่
จัด แม็กซีดบัคช็อตครับ แล้วก็ล้อแบตเล่
แม็ก
เพอร์ฟอร์มิ่งครับ
-25
-25ครับ
อ๋อหล่อไหมเพื่อนๆอยู่ไม่สุขครับของเก่าก็ดีอยู่แล้ว
ของเก่ายี่ห้อดีด้วยครับ BF พี่กบเขาคันนะครับจัดให้ครับ
น้องเตือนไม่ฟัง
จัดให้
จัดให้
พอพี่กบนี่เป็น พี่ลูกค้าผมตั้งแต่ผมอยู่ในสวนนะสมัยในสวนนะ
ตั้งแต่
แกอุดหนุนผมบ่อย
ต้อมอยู่ในสวน ทุกวันนี้ยังใช้บริการกันอยู่
ครับ
ก็ซื้อน้องจะไปซื้อใครล่ะซื้อพวกกันดีกว่านะครับ นี่ครับจัดเรียบร้อย ปกติของพี่กบจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็ของหมูหวานเหมือนกัน
ครับ
ชุดนี้นะครับของหมูหวานเหมือนกัน BF ยางดีเราก็มาเปลี่ยนยางที่ดีกว่า
ใช่ครับเป็นดอกมัด
ดอกมัด
นี่บ้าหรือเปล่า
นะครับ เปลี่ยนเป็นดอกมัดเพื่อนๆสำหรับ
ฮะ
Fortuner ยก2นะ ใครที่ชอบดูพี่กบเป็นแนวทางได้นะครับนี่ประมาณนี้ มันก็จะหล่อประมาณนี้ครับ เราก็ใช้ยางแบบ ราคาที่เราจับต้องได้นะครับเพราะว่าโดยส่วนรวมทั่วไปคนก็2 ปีเปลี่ยนทีเนาะ
ใช่ครับ2 ปีเปลี่ยนทีครับ
แต่ถ้าเราจะเอา ยางที่ ลาย BOMF เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูยางหมูหวานดิ เขาเรียกมีเป็นคลังอะคลังแสงได้ไหม
พอได้ครับ
ตุนมาทำอะไรเยอะแยะ
ตุนมารองรับเพื่อนๆครับอยากให้เพื่อนๆมาหา
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นี่
ราคาพิเศษครับมาเลย
ราคาพิเศษครับเดี๋ยวพาไปดูยางกันดีกว่านะเดี๋ยวเราเข้ามาดูรถมาดูอุปกรณ์ดูยางนี่ มีทุกยี่ห้อใช่ไหมหมูหวาน
ครับผมมีทุกยี่ห้อครับพี่
จะสั่งไซส์ไหนมีหมด
มีจะสายซิ่งรถบ้านอะไรทำหมดฮะรถบ้านรถซิ่งอะไรผมทำหมดยางมีทุกยี่ห้อครับ
จะละ 20 18 17
มีหมดครับใช่ครับ
16 ลายมัดลายธรรมดานี่เพื่อนๆดูยางครับมาพาไปดูมีอะไรมั่งนี่อะไรอะ
อันนี้โตโยครับโตโยมีทุกเบอร์นะครับ
โตโย
โตโยมีทุกเบอร์เลย
โตโยลายสวยเนาะ
ครับ
มีทุกไซส์ไหม
มีทุกไซส์ครับ
เพื่อนๆโตโยลายสวยว่ะ
17 16 18 20
แล้วต่อไปอะไรครับ
คนนี้โตโยหมดเลยครับ
อ๋อโตโยหมดเลย
แล้วก็จะเป็น
อุ้ยนี่ลายนี้ก็สวย
อันนี้เลโซ่ครับ RTX ตัวใหม่ใช้ดีนะครับ
สวยสวย
มีขอบ 16 20 18ครับ
20 สวยครับ ไอ้นี่มัน20มันเทียบเท่าเท่าไหร่อะตัวนี้
20 35ครับ 35 นิ้วครับ
อ๋อ 35 นิ้ว
ครับ
ตัวนี้ BF
ตัวนี้ BF 35ครับ
ก็มีโอ้โหสุดยอดนะครับหาได้ยากด้วยตอนนี้บอกว่า
มีครับ
BF 22575ขาดตลาดจริงไหม
ไม่มีของ 285ก็ไม่มีของตอนนี้
ชั่วโมง
ขาดครับ
ไอตัวนี้ที่บอกว่าดำด้านไอ้ขาวด้านที่บอกพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้มันก็สวยนะ
ขาวด้านครับ อันนี้เป็นสีของทางร้านเองเลยหมูหวานชอบเลย
แบรนด์นี้ต้องมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ขายทั่วไปนี่มาจากนี้หมดไหม
ใช่ครับถ้าเป็นสีนี้นะครับมันเป็นของผม
อ๋อ
ครับ
แล้วตัวนี้อะไรครับ
ตัวนี้คูเปอร์ครับ
คูเปอร์
คูเปอร์35 นิ้วมีครับ
ก็มี คูเปอร์ก็ลายก็สวยนะ
265ก็มี285ก็มี
มีทุกไซส์บ้างกันเถอะ
ครับ
เพื่อนๆนะครับ บอกแล้วมาที่นี่จบนะครับมาที่หมูหวานจบนะฮะ ก็มีโอ้โห37ก็มี
อันนี้37มีครับอันนี้ขอบ20ก็มี
อ๋อไอ้นี่ของอะไรครับนี่ก็สวยเลย
อันนี้ยาง
เฮ้ยดอกดุมากเลยเพื่อนๆของฟูเอล
ฟูเอลครับ ครับ
ลายสวยลายสวย ลายสวยครับ นี่ก็ 20 โอ้ตอนนี้สาย20กำลังมาแรงนะ
20 ครับ ฮะล้อล้นครับ
พวก รีโวพวก
ใช่พวกแต่งแนวอเมริกา
ฟอร์ด แรปเตอร์ มีอยู่คันเดี๋ยวค่อยให้ดูนะ
ครับ
นี่รถเจ้าของดูยาไปก่อนเพื่อนเพื่อน37ก็มีนะ
ครับ
37ก็มีนะครับ ใครที่หาที่ไหนไม่ได้มาที่นี่มาที่หมูหวานเนาะมีหมด
มีครับมีทุกยี่ห้อ 38.5 ก็มี
มีนี่เดี๋ยวไปดูตัวแข่งก่อน
ครับ ครับ
ดูตัวแข่ง คันนี้ยังไงก็ต้องอนุรักษ์ไว้ใช่ไหม
อนุรักษ์ครับคันนี้หมดไปเยอะแล้วครับ
หมดไปเยอะมันเขาเรียกว่าอะไรทุ่มกับมันไปสุดตัวแล้ว
ครับ
<laughs> สนามที่แล้วพี่เห็นบิน
ครับ
โอ้โหไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
โอ้โหนี่ขนาดแข้งขาไม่ค่อยดีเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดนี่ เต็มคาราเบลครับเพื่อนๆนะครับคันนี้เต็มคาราเบลคันนี้ เครื่องอะไรเมื่อวาน
เครื่อง KZ ครับ
อ๋อยังเป็น KZ อยู่
ครับ
โบคู่
โบเดียวเนี่ยครับ โบเดียวครับ
พอแล้วอยู่ที่ใจนะ
ครับ
นี่เพื่อนๆเคยดูในสนามใครที่ดูใครดูในสนามเห็นหมูหวาน คลิปที่แล้วไอ้สนามที่แล้วนี่บินเลยนะ
ครับ
แต่สนามต่อไปไม่แน่ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ครับ
มันต้องดูโอกาสก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูสินค้าดีกว่าเพื่อนๆมันเยอะเยอะจัดไปดูข้างในครับ
ได้ครับ
นี่เขาก็ทำไว้ขับเล่นนะ ใช่ไหม
ครับ
ไปดูข้างในดีกว่าครับ
ครับ
มาที่นี่ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆไม่มีเขาก็สั่งให้เพื่อนๆได้นะรอไม่นานครับนี่ โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย มีทุกอย่างนะ หลักๆแล้วที่นี่เน้นขายแบรนด์อะไรหรือว่าทุกแบรนด์
ทุกแบรนด์ครับ มี ARB TJM Iron Man Profender ครบอะครับทุกแบรนด์ครับ
ก็คือมาที่นี่คุณจะสั่งแบรนด์ไหนก็ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถสั่งให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อนๆนะครับนี่
โช้คสปริงมีสปริงอยู่ห้องนู้น
สินค้า มีทั้ง standard แล้วก็มีทั้งรถแต่งใช่ไหม
ใช่ครับ
โช้คนี่ก็มีเลือกเพียบเลยครับ
ครับ
ARB ก็ ของแบรนด์ทั้งนั้นเลย Profender ก็มีนะครับ
ครับ
แล้วก็ ADM ตัวนี้ก็กำลังมาแรงเนาะ
ครับ มาแรงครับ
ทรงมันสวยนะ
ใช่ครับใช้ดีครับสินค้า ADM นี่ใช้ดีจริง
ก็สามารถที่จะสั่งที่นี่ได้
ๆครับ
ติดตั้งได้หมด
ได้หมดครับ
เรามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ก็จะเป็น พวกบลูทพวกอะไรเนาะ
โช้คโรบัส
โช้คโรบัสนี่โรบัสนี่การสะบัด มีครบครับมีครบเพื่อนๆมาที่นี่มีครบมีอารมณ์อะไรพร้อมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคลังแสงยางต้องบอกว่า เต็มคาราเบลครับ เอาอะไรเดี๋ยวพี่ต้อมจัดให้หมด
ได้เลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูยางกันยางเยอะมากเพื่อนๆเยอะสมคำล่ำลือ เต็นท์หลังคาก็มีเนาะ
เต็นท์หลังคาครับเต็นท์หลังคากันชน
เต็นท์หลังคาขายของอะไรรถทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อครับอันนี้ ARB ครับ
เอาสั่งได้ อ๋อตัวนี้ ARB
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นพวกสปริงพวกแหนบพวกโช้คพวกอะไร
เพื่อนๆดูอะไรครับ
snorkel
แหนบก็อยู่นี่
TJM อะไรพวกนี้ครับ แหนบแต่งก็จะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ แหนบเนื้อมีหมดครับ เต็มคาราเบลนะครับเพื่อนๆ คือเอาง่ายๆมีทุกอย่างนะครับใครมาก็อยากได้อะไรก็พี่ต้อมก็จัดให้ได้หมดนะเพื่อนๆนะวงการออฟโรดน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ ก็ลงก็ลองนะครับเฮ้ย ตัวนี้พี่ต้องการมากเลย หวาน
ดอกกันโคลงครับ
ของพี่ต้องใส่ไหม
ใส่ก็ดีครับ
ถ้าใส่มันใส่ได้เลยไหมตอนนี้หรือว่าต้องเจาะต้องอะไร
ต้อง เดี๋ยวต้องหาชุดน็อตก่อน
เหรอ
ครับ
อ๋อน็อตไม่มีหรือว่ายังไง
ใช่เพราะ อันนี้ตอนที่ร้านผมไฟไหม้มันก็ไปหมดเลย ผมสั่งผลิตไปแล้วรอมา
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยมาครับเพราะพี่กำลังจะหาอยู่
ครับ
นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูยางกัน เยอะเพื่อนๆนะครับ มาที่นี่เต็มคาราเบลมีทุกอย่างทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะ
เครื่องก็มีครับเครื่อง
เฮ้ย เครื่องก็ขายเหรอเครื่องอะไรเนี่ยอีซู
อีซู
2008ป่ะ
2500
2005เพื่อนๆดูครับนี่ตะขาบหาที่ไหนไม่ได้ที่นี่ยังมีนะ
ครับ
คูเปอร์ก็ยางใหญ่ๆก็มีเนาะ
ครับ BF มีหมดนะครับเนี่ย
เนี่ยเพื่อนๆนะครับ
อยากให้มากันครับเยอะๆครับ
มาเยอะมาอุดหนุนกันนะครับ
ราคาพิเศษ
คุยง่ายคุยง่ายต้อมคุยง่ายครับ แล้วก็โอ้โหฝั่งนี้ก็เพียบเลยยางรถคงรถเก่งก็มีเนาะ
นี่ครับข้างในนี้ยางรถเก๋งหมดเลย
ดูเขา เดี๋ยวดูเขาตุนในนี่ครับตุน แม็กเพื่อนๆมีทุกไซส์สุดยอด โอ้ยางเพียบเลยเพื่อนๆนะครับต้องการรถเก๋งก็จะด้านนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็แนวออฟโรด
ครับ
มีทั้งAT MT
ใช่ครับ
นะครับ
HT มีหมด
ตัวนี้ก็น่าสนใจนะตัวนี้
ครับ
คาแรกเหมือนตะขาบเลยเนาะ
ตะขาบครับใช่
แต่เป็นของไอดีใช่ไหม
GT ครับ
GT นะครับเขาว่าราคาจับต้องได้จริงไหม
ใช่ครับ
ไม่สูงนะ
แล้วดอกทนนะคนที่รถแข่งก็ใส่กันอยู่หลายคันครับพวกรถการ์ตูนอะ
เห็นรถการ์ตูนใส่เยอะครับตัวนี้
มาเลยครับสายคอร์สสายนักแข่งมามีราคาพิเศษ
มีราคาพิเศษนะเพื่อนนะครับ
จัดให้ครับ
มาดูครับมาดูโอ้โหสารพัดยางนะดูข้างในเพื่อนๆเฮ้ย37ก็มี37ก็มีเพื่อนๆตอนนี้ที่ว่าหายากๆที่นี่มีนะ อันนี้40นี่37
37ครับ
แม็กซิสนะครับ37มีเป็นคลังด้วยนี่พี่กบพาเข้ามาดูข้างในเลยนะครับ ตะคงตะขาบมีให้เลือกเพียบเลยเนาะ
ครับ
ต้องการไซส์ไหนลองโทรมาคุยดูครับโทรมาคุยดูนะครับชอบก็เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวหมูหวานจัดให้ได้ แต่หลักๆวันนี้พี่พามาดูรถพี่นะพามาดูว่าพี่มายก มาเปลี่ยนยางสำหรับ Fortuner นะครับถามว่าเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนเพราะเสี้ยนครับ
คันนะเจ้าของ
คันครับเจ้าของคันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านหมูหวานก็รับทำทุกอย่างนะหมูหวานเนาะ
ครับทำครับพี่ทำทุกอย่างครับ
จะยกช่วงล่างจะยก2นิ้วยก4
ได้หมดครับ
เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแหนบนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
accessory
นะครับ
ทุกอย่างมีหมดครับ
ก็มาที่นี่จบครบทุกอย่างนะเพื่อนๆนะ กบดำก็แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับ ซึ่งพี่เองพี่ก็มาใช้บริการที่นี่ประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับกรณีถ้าพี่จะเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยนะ เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเห็นรถพี่เนี่ยก็สวยนะ พอล้อมันล้นหน่อยมันใช่หรือเปล่าหมูหวาน
ครับ นิดๆครับ
นิด
-25
แต่มันอาจจะติดนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวไปแก้ได้ครับ ล้อล้นกำลังสวยเลยเว้ยนะครับ กำลังงามเลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใคร ที่มี Fortuner อยากยก2นิ้วก็มาที่หมูหวานได้นะครับจัดทรงประมาณนี้นะหมูหวานก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็อยากลงยางประมาณพี่เนี่ยเอาดูของพี่เป็นต้นแบบแล้วกันเพราะตอนนี้สายแคมป์กำลังมาแรง นะครับ มองด้านข้างก็จะประมาณนี้ ทรงกำลังหล่อนะครับ นี่ลูกเจ้าของร้านครับ <laughs> ทรงประมาณนี้เพื่อนๆนะครับกำลังหล่อนะกำลังหล่อนะครับ ใครที่อยากจะทำก็ลองมาติดต่อพูดคุยกับตั้มหมูหวานดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้เนาะหมูหวานเนาะใครสนใจทักมามีอะไรเบอร์โทร สนใจ
086-312-5242 ครับ
แล้วก็เพจนะครับ
หรือไม่แล้วก็เข้าเพจหมูหวานช็อปเลยครับทักมาได้เลย
นะครับ
ถ้ามาจากพี่กบเดี๋ยวมีส่วนลดให้
อ้าวจัดไปเพื่อนๆ
มาจากกบดำนะ
ได้ยินนะได้ยินนะจากกบดำนะอ้างได้นะ
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะ
ครับผม
สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ อย่างหล่อเพื่อนๆนะครับ กบดำมาหมูหวานที่เดียวครับ เปลี่ยนยางเนี่ยไม่เคยไปที่อื่นเลย นะครับนี่นะครับ MT 764 นะตัวใหม่แต่พี่กบสลับเอาตัวหนังสือดำออกข้างนอกมันก็จะดุๆประมาณนี้นะครับเอาเขียวเข้าข้างใน-25มันก็จะล้นประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ล้นกำลังหล่อครับทั้งหน้าและหลังนะครับแต่อาจจะมีการติดบ้างนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวพี่กบจะไปปาดนะครับเพราะว่าเราใส่ปกติถ้าใส่-0เงี้ยออฟศูนย์เงี้ยมันจะไม่ติด เนี่ยออฟศูนย์ตัวเก่าพี่เนี่ยมันจะไม่ติดเห็นไหมครับมันจะไม่ติดนะครับ แต่ตอนนี้พอ-25นะมันจะติด น่าจะติดตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวพี่จะปาดออก ข้างในก็น่าจะติดนิดหน่อยนะครับ ถ้าเรารักสวยเราก็ต้องแปลงบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่เยอะนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแว่วๆมานะครับมีรถ อีกหนึ่งคันที่หมูหวานเขากำลัง จะจัดทรงนะครับได้ข่าวว่าแว่วๆเดี๋ยวรอชมใช่ไหม
เดี๋ยวรอชมตอนเต็มๆครับ
นี่รอชมเอาดูด้านหลังไปก่อน นี่ครับโอ้โหแม่งยังหล่อเพื่อนๆ เฮ้ย Wildtrak ทำงี้แม่งก็เท่เว้ย โหเต็มมากเต็มมากเต็มมากแต่เอาไว้เพื่อนๆดูทีหลังนะเอาให้เต็ม
ครับ
step ก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งคันที่หมูหวานจะทำแล้วก็จะเดี๋ยวพี่กบจะมาถ่ายให้ดูครับสำหรับคลิปสำหรับ Wildtrak นะ โอเคครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?